ช่องวินและจินฟาร์ม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากเลี้ยงวัวต้องเริ่มต้นอย่างไร มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยก็คือ แหล่งหญ้านะครับสำหรับการเลี้ยงวัวเราต้องมีแหล่งหญ้า แล้วก็ตัดในโรงงานเขา เพราะหญ้าสำคัญสำหรับการเลี้ยงวัวเริ่มต้นนะครับ
ขอเวลาตัดหญ้าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมจะตัดหญ้า <coughs> เพื่อเอาไปให้วัวก่อนนะครับ เป็นหญ้าพอดีฝนตกมาใหม่หญ้าเขียวเยอะดีงอกขึ้นมายาวดีนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ผมใช้เวลาตอนเช้า ตัดตอนเช้าก่อนไปส่งหมูให้แม่ค้าตลาดนะครับ เก็บ ใส่ตะกร้า ผมจะสับให้เป็น ท่อนสั้นๆนะครับเพราะผมไม่ได้เอายาวๆไปให้วัวกิน ถ้าเป็นท่อนสั้นนิดนึงใส่ในตะกร้าได้เยอะ ให้วัวก็กินง่าย ไม่กระจายดีนะครับ ผมก็จะสับๆแล้วยัดลงไปในตะกร้า นะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงหญ้าเนเปียที่อยู่ขึ้นอยู่ริมคลองนะครับ ผมก็จะมาตัดเอาไป ให้วัวกินผสมกันนะครับ กับหญ้าในแปลงแรกนะครับ ตรงนี้ผมจะตัดหญ้าริมคลองจะเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ได้ฝนมาแตกเยอะดีเหมือนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ขนขึ้นรถนะครับ จะมีหมูเอาไปส่งให้ลูกค้าด้วย ผมจะตัดหญ้าตอนไปส่งหมูนะ สำหรับเลี้ยงวัว4ตัวนะครับ
อย่าง การเลี้ยงวัวก็ สิ่งที่ต้องมีก็คือคอกวัว นะครับก็คือเราทำเป็นคอกสี่เหลี่ยม ง่ายๆนะครับเอาเศษไม้เอาไม้มาทำลักษณะคอกวัวที่ต้องทำก็คือก็ต้องมี รางใส่หญ้านะครับ ขนาด กว้างสัก80 เซนถึง1 เมตรแล้วก็ ยาวสักประมาณ2 เมตร 2 เมตรครึ่ง สำหรับวัว2ตัวนะครับ ถ้าวัวตัวเดียวก็ไม่มีปัญหา ครับแล้วก็ไผ่ นะครับ ที่กินหญ้าแล้วก็มีที่ใส่น้ำให้วัวแล้วก็ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เรา ถ้าเราแปลงหญ้าไม่ค่อยพอเราก็ต้องมีที่เก็บฟางนะครับ นี่คอกวัวง่ายๆแบบรางอาหารรางหญ้าครับแบบนี้ นะครับเดี๋ยวจะ พาไปดู คอกวัวอีกแบบหนึ่งโดยใช้กล่องซีเมนต์ทำเป็นรางอาหารนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ นี่ก็จะเป็นคอกอีกวัวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สร้างง่ายๆครับสี่เสาแล้วก็ไม้มากั้นด้านข้าง นะครับแล้วก็ปล่องรางหญ้าโดยใช้ปล่องซีเมนต์ ทำเป็นรางหญ้านะครับแล้วก็มี ที่ใส่น้ำไว้ให้วัวกินนะครับแล้วก็พื้นตรงให้วัวนอนของผมจะเทพื้นเอาไว้ซีกนึงครับอีกซีกนึงก็จะเป็นพื้นดินนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นซีเมนต์ให้เขานอนได้กินตรงนี้เวลาน้ำฝนตกมันจะไม่แฉะนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกัน นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการเตรียมก้อนเกลือแร่ เพื่อทำเป็นการเสริมแร่ธาตุนะครับกระตุ้นให้เขากินอาหารดีและบำรุง สำหรับอันนี้ของผมสีขาวสำหรับแม่พันธุ์นะครับ ถ้าเป็นวัวขุน วัวผู้ก็ให้ใช้ก้อนสีแดงนะครับ เนี่ยนะครับ ให้เดี๋ยว สิ่งที่เราต้องเตรียมสำหรับ เริ่มต้นเลี้ยงวัวก็ ต้องมีคอกมีอะไรและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องจุดควัน ไฟไว้ไล่แมลงในคอกเพื่อไม่ให้คอกมีกลิ่นเหม็นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู ตอนวัวเข้าคอกกินอีกทีนะครับ หลังจากเอาวัวเข้าคอกก็จะกินหญ้าที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ดูนะครับดูมันกินมันก็จะกินอย่างนี้อย่าลืมก่อไฟในคอกให้วัวด้วยนะครับเพื่อไล่แมลง นี่อีกตัวหนึ่ง นะครับเขาก็จะกินหญ้า หลังจากเข้าคอกจะได้หลับสบายนอนสบาย นี่อีกคอกนะฮะเนี่ยเขาจะกินหญ้าของเขาตามรางที่เราใส่ไว้นะครับ การจะเริ่มต้นเลี้ยงวัว เราควรจะรู้อะไรก็สรุปง่ายๆนะครับก็อย่างน้อยก็หาแหล่งหญ้าไว้ให้เขา นะครับสอง มีแหล่งหญ้าคิดว่าโอเคเราเลี้ยง ได้นะครับ เราก็ทำคอกทำแบบง่ายๆก่อนนะไม่ต้องไปลงเรือนมาตรฐานนะครับถ้าเราเลี้ยงเป็น ไม่ได้ว่าลงทุนใหญ่เยอะอะไรนะครับ มีคอกแล้วก็มี รางอาหาร โดยจะทำเป็นรางไม้หรือใส่ปล่องซีเมนต์ก็ได้นะครับแล้วก็ ที่ใส่น้ำให้เขาไว้กินเวลากลับมาเข้าคอกนะครับ แล้วก็ไอ้พวกแร่ธาตุอาหารเสริมพวกนี้นะครับอย่าลืมให้ขาดนะครับ แล้วก็หลังเราเข้าคอกหรือเราไม่อยากให้คอกเหม็นก็ก่อไฟ นะครับก่อไฟเพื่อไล่แมลงนะครับในคอก เขาจะได้นอนหลับสบายนะครับ ถ้าหากว่าเรามีแหล่งหญ้าไม่พอก็มีตัวเสริมนะครับ ก็คือฟางนะครับ เราก็เสริมฟางบ้างนะครับ นะสรุปง่ายๆว่าการเลี้ยงวัวมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงวัวก็คือแหล่งหญ้าแหล่งอาหารนี่เองนะครับ สำหรับผู้ที่อยากจะเลี้ยง และกลัวอยู่นะครับ ผมแนะนำได้เลยว่า เราต้องเอาความกลัวออกไป แล้วก็เริ่มเลี้ยงจากตัว2ตัวนะครับ ส่วนผมเองผมเลือกเลี้ยง วัวตัวเมียเพื่อจะทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่ามันจะใช้ทุนไม่สูง แต่ถ้าเราไปซื้อวัว แม่พันธุ์มาเลยก็จะสูงหน่อยนะครับ ส่วนเลี้ยงวัวขุนที่ผมไม่เลี้ยงเพราะว่ามันจะต้องยุ่งยากเรื่องอาหาร มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้มันไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็หาแหล่งหญ้าอะไรให้เขานะครับ ยังไงก็ วันนี้ผมขอจบ สาระดีๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้นำสาระดีๆมาฝากกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ